ของน้องจิวไม่นะทําไมคุณหมอพูดอย่างนี้มีคุณหมอบอกว่าเขาเป็นของจิวมันนี้ต้องไปหอหอหอทวงคืนเร็วทวงคืนตำแหน่งเร็วคุณหมอบอกว่าเขาเป็นของจิวแค่เราเข้าไปอยู่ในแก๊งด้วยก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะคะถ้าเป็นเพื่อนเราก็ได้อยู่ถ้าเกิดแต่พวกเราจำพวกพี่ได้หมดเลยใช่ไหมแล้วครงมาก็ไม่บอกแเราแบบ ขอโทษสังคมมาดูไลฟ์พังแรกครับบ้าน่ะเป็นเมมเบอร์มาตั้งครึ่งปีทำไมพี่ถึงเพิ่งมาดูไม่งานตัวเพิ่งมาเลยครับพี่แต่ต้องเรียกว่าเจจิ๋วเหมือนเจลเรียกจิ๋วว่าจิวจิ๋วไม่มีจิ๋วนี่ครับไม่มีค่ะมีมีแต่โอชิอยากไปไหมสุดไม่กลับไม่รู้มีอะไรผิดบ้างนะขอมอบตัวชอบเพลงไห้าง